เพื่อนเชื่อไหมว่าพระสมเด็จเนี่ย เอาไปให้เซียนที่ดังๆในประเทศไทยเนี่ย แต่ละคนเนี่ยตอบไม่เหมือนกัน ทำไมเขา ให้คำตอบไม่เหมือนกันอะ ต้องดูพิมพ์ พิมพ์นี้ไม่ใช่เหรอนี่ฐานแซมเนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ เนื้อแบบนี้ใช่ไหมเนื้อใช่แต่พิมพ์มันไม่ใช่ อ้าว แล้ววิธีการผลิตอ่ะไม่รู้ ใช่ไหมคือถ้าวิธีการผลิตเนี่ยมันมาถูก มันเป็นกระบวนการผลิตแบบทันยุคตรงยุคนั้นอ่ะ นะทำมือทั้งระบบอย่างเงี้ย และด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีร่องรอยของการกด นะการกดเนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะมันจะเป็นแอ่ง นะมีการกดมือด้วย ดังนั้นกระบวนการผลิตแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่กระบวนการผลิตในยุคหลัง 2500 นะครับแล้วมันไม่ใช่กระบวนการผลิตของ 2495 นะฮะเพราะฉะนั้นกระบวนการผลิตเนี่ยมันลึกกว่านั้นเมื่อมันลึกกว่านั้น เราก็มาพิจารณาต่อว่า มีอะไรบ้างที่ผลิตก่อน 2495 ก็เป็นอินโดจีนใช่ไหมที่เรารู้อินโดจีน 2485 แต่อันเนี้ย ลึกกว่า 2485แล้วทีนี้ของใครอีกอ่ะใช่ไหมแต่เพื่อไปเทียบกับ บางขุนพรหม มันสูตรการผลิตมันเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น มันหนีไม่ออกไงไม่ได้ว่าเข้าข้างตัวเองนะแต่ว่ามันหนีไม่ออกความจริงอ่ะมันคือว่ากระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมแม่พิมพ์แบบดั้งเดิมวิธีการผลิตก็ทำมือทั้งระบบ ใช่ไหมและเนื้อหาความเก่าแบบนี้ เราสามารถจะศึกษาแล้วก็เทียบได้ไง พอเราเทียบได้เรารู้อ่ะ ใช่ไหมว่าอ้าว ทำไม พระที่สร้างในยุคของสมเด็จโตเนี่ยมีขอบกรอบกระจกด้วย ใช่ไหม นี่ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่า อ๋อ มัน มีกระบวนการผลิตแบบพัฒนาต่อเนื่องกันมา ใช่ไหมครับ เห็นไหม แล้วทีนี้ คุณจะเชื่อใคร เห็นไหมเส้นซุ้มเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเส้นซุ้มเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยเส้นซุ้มเขาไม่ได้ ยกสูง เห็นไหม ไม่ โอ้ ดูกันเพลินเลยอ่ะ โอ้โหนี่มีหูด้วย เห็นนะ มีหูเรา เห็นหน้าเห็นตาชัดนะ เนี่ย ไอ้น้ำมันที่มาผสมนี่มันก็แห้งกันไปหมดแล้วนะครับ เนื้อหาพระเห็นนะ ขาวเป็นอย่างนี้ละ โอ้ สงสัยวันนี้ไม่หมด <laughs> ดูไม่หมด ดูกันไม่หมด นะ แตกกรุแตกกรุ เนี่ยถ้าเทียบกับพระเก๊ คุณดูเดี๋ยวความแตกต่างความละมุนความ โอ้มัน คนดูพระไม่เป็นพอเห็นแบบนี้พอจะรู้เลยใช่ไหมว่ามันแตกต่างกับ พระโรงงานพระเก๊ยังไง นะครับ หนึ่งเลยถ้าคุณเข้าใจกระบวนการผลิตแบบทำมือทั้งระบบเนี่ยคุณจะรู้ว่า ไอ้พระที่สร้างหลัง 2,500 หรือพระเก๊เนี่ยไม่มีแบบนี้หรอก ใช่ไหมแล้วเราก็มาวิเคราะห์เรื่องของเนื้อหาความเก่าการเปลี่ยนแปลง สูตรเนื้อใช่ไหม ใครบอกว่าพิมพ์นี้ ไม่ใช่พิมพ์มาตรฐานไม่ใช่พิมพ์นิยม คุณก็ถามเขาว่าพิมพ์มาตรฐานพิมพ์นิยมนี่หน้าตาเป็นยังไง ไม่ใช่ว่า สักแต่พูดใช่ไหม แม่มันภูมิใจนะมันอิ่มเอิบ อิ่มอกอิ่มใจกับการส่องพระเนี่ย เบื่อไหมส่องอย่างเงี้ยเบื่อไหมเพื่อนๆ เห็นไหม อ่ะถามมาแท้หรือไม่แท้ นี่ แท้หรือไม่แท้เนี่ยคราบฟองเต้าหู้เห็นนะ ลักษณะอย่างเงี้ยคือคราบฟองเต้าหู้ นะเนี่ยเอาใจท่านจุกหลานอาชายเลยเนี่ย <laughs> วันนี้ค้นเจอ โอ้ นะผมก็มีความสุขนะท่านจุก พอเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหเฮ้ยนี่เกตยาวเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ องค์นี้เกตยาวทะลุซุ้มนะ กับองค์นี้ นี่เกตจดซุ้มแต่องค์นี้ ทะลุซุ้มเลยนะสังเกตให้ดีๆ เกตยาว เนี่ยทะลุซุ้มออกมาเลย มันเกิดจากอะไรอะทำไมมีเกตทะลุซุ้มออกมาได้ด้วย และหูเนี่ยเห็นไหมมีหู เห็นหูด้วย โอ้เนี่ยมันนั่งส่องกับเพื่อนๆเนี่ยเพราะว่า เก็บเอาไว้นาน โอ้องค์นี้ได้ของดีอีกแล้ว เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ เกตเนี้ยทะลุซุ้มสวยเลยแต่เนี้ยเกตธรรมดา เห็นนะ ดูเดี๋ยคล้ายๆนะแต่เนี้ยเกตทะลุซุ้มออกมามันเกิดจากอะไรทำไมถึง เนี่ยไม่ทะลุนะ แต่เนี้ยทะลุออกมา เห็นนะ อย่างเงี้ยเอามันนี้องค์นี้ ก็เกตยาว แต่ไม่เฮ้ยทะลุไหม ทะลุนิดนึง มีทะลุนิดนึง โอ้ แต่เนี้ยทะลุสวยกว่า เห็นชัดๆเลย ว่ากันว่าอะไรนะ มี เศษ พระสมเด็จวัดระฆังเท่าเม็ดถั่วเขียวชีวิตคุณก็จะไม่วอดวายคุณจะประสบความสำเร็จได้สูงกว่าคนอื่นใช่ไหม แล้วทำไมสมเด็จวัดระฆังถึงเป็นที่เสาะแสวงหาของ คนทั้งหลายเป็นเป้าหมายสุดท้ายของนักเล่นนักสะสม ใช่ไหม ก็เป็นพระที่มีประสบการณ์คนใช้เนี่ยเขาบอกต่อ นะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยอยากได้แต่ด้วยความที่ว่าของมันมีไม่เยอะ บางคนเขาบอกว่าสมเด็จโตท่านสร้าง 84,000 องค์ มันก็ไม่น่าจะใช่อ่ะนะ ไม่น่าจะถึงหรอกนะครับ โอ้โหสวยว่ะ องค์นี้ เก็บเอาไว้ <laughs> คู่กับองค์ มีเกษา โอ้นี่องค์นี้นี่เพื่อนดูนะ เห็นหูชัดเลย กดชัดเลย นี่เกตไม่ทะลุซุ้ม เนื้อแบบนี้เนี่ย แหมนะ ในพระสมเด็จมันเนื้อแบบนี้หมดเลยพระวัดระฆังอ่ะก็เนื้อแบบนี้แหละนะแต่เป็นพระที่เขาเอามาฝากกรุไว้ที่บางขุนพรหมเท่านั้นเอง นะเราอย่าไปแยกว่าเป็นพระเกศชัยโยบางขุนพรหมวัดระฆังอะไร เนี่ยเป็นพระของสมเด็จพระจารย์โตทั้งนั้นแหละ นะครับ เห็นไหมเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยก็คือว่ากระบวนการผลิตเนี่ยถ้าเรารู้กระบวนการผลิตเนี่ยเราสบายใจได้เลยว่า มันไม่ใช่พระที่สร้างหลัง 2,500 แล้วพระที่สร้างก่อน 2,500 เนี่ยไม่มีพระเก๊ นะครับ นะค่าฟองเต้าหู้อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมไอ้ค่าฟองเต้าหู้แบบนี้เนี่ย มันเป็นตัวดัชนีชี้วัดอีกทีหนึ่งว่า เป็นพระ ที่เคยอยู่ในกรุมาก่อน นะครับ นะ และร่องรอยการปริแยกแตกย่นของเขาเนี่ยนะมันเป็นธรรมชาติ พระใหม่เนี่ยมันไม่มีลักษณะแบบนี้ไง โอ้ มาแค่ครึ่งทางเองนะเนี่ย โอ้อยากดูทุกวันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่องต่อดีกว่า <laughs> นะเพราะว่า เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่องต่อเดี๋ยววันนี้ก็ เอา เก็บไว้ก่อน นะพรุ่งนี้มาส่องต่อนะท่านจุก เพราะว่า มันส่องไม่เบื่อจริงๆแล้วแต่ละองค์นี่สวยแบบโอ้ แต่พรุ่งนี้ก็ขยับราคา <laughs> วันนี้ 5,000 พรุ่งนี้ก็ 7,000 จนกว่าอะไรอ่ะ จนกว่าเราจะ นี่ คือถ้ามีแบบนี้แล้วเพื่อนจะไปล้างไหม เนี่ยคราบแบบนี้ ผมว่าไม่ล้างดีกว่านะ ก็แขวนไปเนี่ย สวยเนาะ เนี่ยดูหลังก็รู้แล้วใช่ไหม เห็นไหม ดูหลังแล้วก็เข้าใจแล้วนะว่า นี่คือลักษณะของพระที่ลงกรุมาก่อน นะ มันไม่ใช่พระที่เขาเอาไปหมักไง นะครับ พระเก๊ที่เอาไปหมักแล้วเอามาหลอกว่านี่นะครับเป็นพระของสมเด็จโตอะไรเนี่ยแบบกูกลางคองข่อยที่ใครถามผมอ่ะ คือ คุณดูพระคุณดูเลยว่าไอ้เส้นซุ้มเนี่ยนะถ้าเส้นซุ้มนั้นหนาตั้งฉากนั่นนะก็แสดงว่ากระบวนการผลิตมันเป็นพระยุคใหม่ ถ้าเป็นพระยุคเก่าเนี่ย มันไม่สามารถจะทำให้เส้นซุ้มหนาตั้งฉากแบบนั้นได้คือถ้ามันเอาออกจากแม่พิมพ์เนี่ย มันออกไม่ได้แน่ นะครับ นะถ้าไอ้พระเก๊ นะที่มันเส้นซุ้มหนาๆเนี่ยมันจะออกจากแม่พิมพ์ไม่ได้เลยแล้วทีนี้เราก็ถามเขาเลยว่า ไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ย กับแม่พิมพ์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงเห็นไหมพระแบบนี้ได้เขาออกจากแม่พิมพ์ได้โดยง่าย นะ เห็นไหมโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูนี่กัน